ได้นะโอเค สัมภาษณ์ก่อนทำนวดแขนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้พริตตี้สาวนวด Counterpain ให้นิดนึงนะ
ให้พูด ให้ให้น้องเขา
เออเออเออพี่
คะ
นวดแขนนิดนึง
นวดก่อนนะนวดก่อนเออเดี๋ยวด้านล่างเพื่อนบอกว่ายังไม่ทันได้ถ่ายเลยฮะจบแล้ว
โอเค น้องๆที่ตีนวดแขนที่แทนก็ได้นะครับ
เออนะฮะเออ
อ่า พี่วิทยาอยู่จนเลิกงานกับหนู
เดี๋ยว
จัดไป
จริงๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้ากะทิจะนวดให้คำสามคำครับ
อ้าว ไหวเปล่า
ไหวเปล่า
ว่าได้ไหวว่า
ไหวอ่ะอ่า
ได้ค่ะถือว่าเป็นเสียงเบิ้ล
อ่าอ่าอ่าอะไร
คำสามคำกับพี่
ไหวนะครับ
ไหวนะครับเออ
หน้าแมนหน้าโหดมากไหวนะครับ
ไหวนะครับ
กลางมือครับ
โอเคค่ะ
รวบนิ้วรวบมือครับอย่ายิ้มนิ้วโป้งขึ้น
เดี๋ยวเรามาลองดูไหวว้าว
อ่าอย่างงุ้มนะครับทั้งคู่
ชอบอ่ะ
กลางโต๊ะกลางโต๊ะไป
ไหวว้าว
ตามที่อย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อกล็อกกลางโต๊ะไว้
ไหวอ่ะ
ทั้งคู่พร้อมนะ พร้อม
เออ
หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนฝั่งครับ
ขอให้หายใจก่อนได้ไหม
ซาวซาวขึ้นถูกแล้วนะคะ บางทีซาวขึ้นมาหนึ่งสองสามลงแล้วซาวเพิ่งขึ้น
เออเออเอาแบบว่าให้ลุ้นหน่อยฮะแบบว่าใครแรงเยอะอ่ะออกไว้นิดนึงอะไรเงี้ยขอให้สาวได้ทำหน้าที่สักเล็กน้อย
รวบนิ้วโป้งไปรวบนิ้วโป้ง
ไหวว้าว
อ่
รวบมือ
พี่เสื้อขาวบอกว่าไหวว้าว
า อ่า
เป็นคำสามคำนะคะไหวว้าวว้าว
พร้อมนะ พร้อม
หนึ่ง
โอเคสองศูนย์ครับ ครับผม
ไหวอ่ะ ได้ไปฮะ
พี่น้อง พี่น้อง
เออ
พี่เขาไม่หันมาเลยอ่ะ
<laughs>